วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2565 นะคะ ก็ อยู่กับสระน้ำของน้ำอ้อยนะคะ ที่เราเคยขุดไว้นะคะ แล้วก็เป็นจุดที่รับน้ำนะคะ เพราะว่าพอฝนตกแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะ มาเลยนะคะ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงจุดนี้หมดเลย ทีนี้เราก็เลือกจุดนี้ที่จะเป็นสระน้ำสำหรับเก็บแล้วเราก็จะไว้ว่ายเล่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอดีว่าพี่ๆเขาก็เลยเอาปลามาปล่อยนะคะ ปลาก็โตไวมาก ตอนนั้นที่เราทำเนี่ยก็คือเราขุดสระเก็บน้ำไม่อยู่เนาะ แต่ว่าพอดีว่าเผอิญว่าพอเราขุดไปเนี่ยเราเจอตาน้ำนะคะ เราโชคดีที่เจอตาน้ำ ตาน้ำที่จะอยู่หัวตรงนู้นเนาะ ที่ไม่เคยทำไว้ แต่ทีเนี้ยพอฝนตกแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำมัน ลงมาตรงนี้นะคะ ก็เราจะดูว่ามันการกัดเซาะของมันเนี่ยระดับไหน ก็ กัดเซาะระดับหนึ่งอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้พังมามากนะคะ เพราะว่า ดินข้างล่างเราเนี่ยมันจะเป็นดินดานเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเนี่ย ดินตรงเนี้ยเป็นดินดานนะ ก็เป็นลักษณะของชั้นหินเหมือนหินแกรนิตอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรา น้ำมันก็จะไปเบรกอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ที่มันทลายลงไปมันก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้ระดับชันนะคะ สไลด์อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่คะ 90 องศา ก็ตรงนี้ก็ไม่พังนะคะ น้ำก็ไหลไปปกติ แล้วก็จะเห็นได้ว่าผนังของที่เราเคยเอา ลูกหมีเขาเอาฮิวมัสโปรยลงไปตรงนี้ค่ะ ปรากฏว่าฝนตกนี่น้ำจะหลากจากตรงนี้ลงไปเป็นน้ำตกเลยค่ะ ที่คนงานเขาถ่ายไว้อะเนาะ ตอนที่ไหลเป็นน้ำตกลงไปเลย ก็ไม่ได้สไลด์ไปมากนะคะ แล้วก็ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ปกติ อันนั้นระดับความชันที่ดิ่งเลยนะคะ ดิ่งลงแบบนี้เลย เพราะว่าไม่มีพื้นที่จำกัด ตรงฝั่งนู้นก็ดิ่งเลยนะ เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นนะ มันก็ไม่ได้พังลงมานะ ก็ป้องกันหน้าดินสไลด์ได้ดี แล้วก็ดูผนังของเขาเนี่ย ผนังก็แน่นขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไว้ซูมเข้าไปดูให้นะคะ ผนังก็ที่เราโรย Mr.Humus ของเราที่เป็นสูตรตีคุกนะคะ ที่เป็นผง เข้าไปเนี่ยเขามันจับผลึกได้ดีมากนะคะ อันนั้นคือแนวดิ่งเลยนะ อันที่เราเห็นฝั่งนู้นคือแนวดิ่งเลยนะคะ แนวดิ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่พังลงมา หินเนี่ยเกิดการยึดเกาะกันได้นะคะ ก็คือป้องกันหน้าดินพังทลายลงมานั่นเอง เพราะนั้นแนวระดับที่เป็นระดับชันเนี่ย พอเราโรย Mr.Humus ที่เป็นสูตรตีคุกลงไปเนี่ย ไอตัวนี้มันจะไปจับเอาหน้าดินนะคะ ถึงเราจะโรยลงไปข้างบนเนี่ย ไม่ยังคิดอยู่นะคะ ว่าตอนนี้พอฝนตกอ่ะ น้ำมันขึ้นมาระดับหนึ่งแต่มันก็ลงไป อันนี้เราก็ต้องใช้ความพยายามนะ มันก็ยังไม่เจอกับของตัวเอง เพราะว่า ดินของเราเนี่ยมันเป็นดินแบบนี้นะคะ เนี่ย ดินแบบนี้ดินภูเขาไฟนั่นเองนะคะ ทีนี้ดินภูเขาไฟมีความโปร่ง แล้วก็มาบวกกับเป็นดินดำร่วนซุยด้วย เป็นลักษณะของดินลูกเป็นดินภูเขาไฟบวกกับดินร่วนซุย ลูกรังแล้วก็ดินดาน แต่ทีนี้น้ำมันไปเบรกอยู่ที่ดินดานนะคะ แล้วก็ดินเนี่ยดิน หินดินชั้นดินดานตรงข้างล่าง ไปเบรกอยู่แค่นี้แต่ ตามหลักอ่ะเราต้องการให้ช่วงฤดูฝนเนี่ยเก็บน้ำให้อยู่เนี่ยเราต้องการให้มันเต็มสระข้างบน ทีนี้ม้อยก็เลยมาดูนะคะ น้ำมันก็ลงไปเบรกอยู่ตรงนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยเรามีอีกทางหนึ่งเราม้อยจะตัดสินใจเอา Mr. Humus เราเนี่ยมาใส่ตรงขอบ นะคะม้อยจะใช้ลักษณะของการที่ จะโยนลงไปเหมือนกับขว้างลงไปนะคะขว้างลงไปขว้างขว้างขว้างให้มันติดผนังนะคะแล้วมันจะชั้นทีละชั้น เพราะเขามีน้ำอยู่แล้วเขาก็จะดูดขึ้นไป ดูดขึ้นไปทำผนังตรงนี้ให้มันเก็บอยู่ มันจะต้องทำเป็นชั้นเลนหรือชั้นดินเหนียวพอฝนตกลงไปซ้ำเราได้มาอีกสักสมมุตินะคะ ได้มาอีกสักประมาณ3 ถึง 5 เซน 3 ถึง 5 เซนเราก็หมายความว่าเราก็จะเก็บน้ำได้ในระดับขีดขีดนะที่ฝนมันตกแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้นะว่าจะทำได้หรือไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ระดับหนึ่งอะค่ะที่น้อยหว่านไปกับลูกหมีเนาะ ลูกหมีเขาลงไปหว่านข้างล่างเลยปรากฏว่าข้างล่างเนี่ยที่เราหว่าน Mr. Humus ของเราเนี่ยถือว่าอยู่ เพราะมันอยู่ในระดับที่หมีเขาใส่แต่ทีนี้ ไอ้ความที่มันชันขึ้นมาในระดับแนวดิ่งนี่แหละค่ะที่มันชันเนี่ยเรา ต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้วมันเก็บได้ แต่ตอนนี้ลักษณะว่า ดินตรงนี้มันเกิดการระบายน้ำได้ดีนั่นแหละน้องว่านะเกิดการระบายน้ำเพราะว่าดินที่มันเป็นดินทั้งดินภูเขาไฟด้วยแล้วก็เป็นดินร่วนด้วยปนลูกรังเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มันระบายน้ำได้ดีแต่ หลักการของเราคือเราขุดสระเราต้องการเก็บน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บน้ำเพื่อที่จะไว้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่หรือการเลี้ยงปลานะคะอันนี้ก็พี่ๆเขาก็ขอปลามาปล่อยปลาดุกก็โตไวมากเพราะว่าได้ Mr. Humus เราที่เป็นตีคุกเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนกับอาหารหน้าดินด้วยนะคะเพราะเราเป็นแคนตอนเนาะแล้วเราเป็นอินทรีย์ทั้งหมดที่เป็น ธาตุอาหารที่สูงมาก นะคะไม่ว่าจะเป็น อันนี้พี่เขาปล่อยปลาทั้งหมดไป7ชนิดนะคะ ดูปลานี่รู้สึกว่ากระดีกระดามากปลาแข็งแรงมากนั่นปลาดุกนะคะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเขาขึ้นมากินหน้าดินบางที เขาจะขึ้นมากินหน้าดินนะคะน้ำนี่จะใสนะ ใสอยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเมื่อมาใส่ซ้ำนี่รับรองนะน้ำที่แดงๆอยู่เนี่ยมันจะใสเลยเห็นขอบตรงนู้นไหมคะขอบตรงนู้นนี่ก็ยังใสเลย อันนี้ขนาดฝนตกไปเมื่อคืนนะคะพายุเข้าแรงมาก น้ำนี่ไหลแบบโจกๆเลยแต่ว่าตรงนู้นนี่คือแบบใสกิ๊กเลยนะคะที่จะเห็นปลา เนี่ยปลาเขาก็จะแบบเดี๋ยวเวลาถึงเวลาพี่ยอดชายเขาก็จะเอา อาหารมาให้ปลานะคะปลาดุกว่าโตไวมากเพราะว่า เขาได้ออกซิเจนดีนะคะได้อาหารผิวดิน แล้วเขาก็จะขึ้นมากินอย่างเงี้ยเชื่องที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำผสมผสานแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรา เนี่ยเป็นผักบุ้งที่เอามาลอยเพื่อที่จะ ไว้เก็บทานด้วยนะคะแล้วก็ ใช้ลักษณะของการให้ปลาเขาได้อยู่แบบ มีความสุขของเขานะคะเล่น นี่ไป เล่นน้ำไปด้วยแล้วก็ได้กินผักกินอะไรไปด้วยนะ นี่ บางทีมันก็ น่า นู่นนะคะเดี๋ยวมันก็จะมีนั่นตัวนั้นตายท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร กินอาหารเยอะไปหรือว่า เราไม่รู้เพราะว่าพื้นที่แถวเนี้ยมันจะมี ที่เขาจะใช้สารเคมีเยอะด้วยนะคะเราก็ต้องมาดูสาเหตุแต่ว่านั่นเพิ่งตายตัวเดียวนะคะ แต่ปลาเล็กๆเราเยอะมากนี่มันเลยนะหน้า ผิวหน้าน้ำนี่มันมากแสดงว่า น่าจะได้อาหาร ที่มากเกินไปไหม <laughs> นี่ปลาดุกค่อนมาอยู่ที่ท้ายน้ำนะคะอันนี้เป็นท้ายน้ำที่คราวที่แล้วเราเคยดูกันเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เขาเลี้ยงปลาพวกนี้น่าจะเจอปัญหาน้ำเสีย นี่ปลาค่อนมาอยู่ทางท้ายน้ำหมดเลยงงนี่ ค่ะแล้วก็ ดูซิว่าท่านผู้ชม มันก็มีปลาหลายชนิดเลยนะคะพี่ๆเข้ามาปล่อย ปลาทับทิมปลาอะไร นี่น้ำไหลหลากไปหน้าดินก็ไม่พังนะอันนี้เราเหยียบมันลงไปเนาะมันก็ไม่สไลด์ลงไปเนี่ยมันเป็นดินเป็นหินแบบเนี้ยค่ะ เพราะนั้นเนี่ยเวลามันเก็บน้ำได้ระดับนู้นอ่ะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะลองดูว่า จะลองมาใส่ทั้งที่ในชั้นดินเนี่ยถ้าขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นดินภูเขาไฟเนาะดินผสมดินร่วนดำ เพราะฉะนั้นน้ำอ้อยก็จะ เอาฮิวมัสค่ะของน้ำอ้อย Mr.Humus เราที่เป็นผงตีคุก มาใส่ตรงขอบนู้นนะคะแล้วมาดูว่า เขาจะเก็บขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้ไหมนี่ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าฝนตกมาปุ๊บน้ำมันก็จะลดลงไปในระดับที่มันเก็บอยู่แต่ในเมื่อก้นสระมันเก็บอยู่ นะคะหรือว่าค่อนขึ้นมาเกือบกลางเก็บอยู่ อีกครึ่งนึงมันก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ เดี๋ยวว่าก็จะพามาดูอีก EP นึงนะคะอันนี้คือฝน น้ำเราทั้งเราดูดเติมเข้าไปแล้วก็2 วัน 3 วันมานี้พายุฝนเข้ามา มันก็ ฝนก็ลงหนักมากเราก็ได้น้ำขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ทีนี้มันมีปลาด้วยแล้วพี่เขา ปลาสัก7 ชนิดนะคะ รู้สึกว่ามันเยอะมากอ่ะจะเป็นพันกว่าตัวแล้วทีนี้น้ำเนี่ยเราต้องดูแลว่าระบบน้ำจะเป็นยังไงน้ำมันจะเสียไหมเพราะว่าน้ำอ้อยขุดนี่ก็ความลึกเนี่ยจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะประมาณ 4 ถึง 5 ถึง 6 เมตรบางจุดแต่ว่าทีนี้น้ำมันขึ้นไม่ถึงไงน้ำมันอยู่แค่1 ใน 3 1 ใน 4 เราก็จะต้องทำให้น้ำเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ในระดับที่เต็ม ความคาดหวังของเรานะนั่นมีปลาทับทิมด้วยต่างหากนะคะสี ส้มๆทีนี้ไอ้ตัวพวกนี้มันก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำนั่นแหละแต่ว่าบางทีเราก็ต้องดูการให้อ่ะดูผิวน้ำนี่เป็นมันเลยนะคะ น้ำมันก็จะเสียนะแต่ว่า ในนี้น้ำอ้อยก็ต้องดูว่าเราใช้ในการบำบัดน้ำด้วยเนาะ เราดูที่ว่าพนัง ของขอบมันอะนี่อันนี้ก็เนี่ยระดับความชันเนี่ยเห็นไหมคะน้ำอ้อยยืนอยู่เนี่ย พอยืนปุ๊บเนี่ยพนังมันอยู่ที่ความชันเนี่ยเกือบจะดิ่งเลยอย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย นะคะ มันก็ไม่ได้สไลด์ลงไปนะนี่ขนาดฝนตกไหลลงไปนะชะล้างไปเนี่ย จุดนี้ก็จะมี จุดนี้มีหนึ่งจุดน้ำมันก็จะเซาะไป แต่ก็ไม่เป็นปัญหามันก็ปลูกตะไคร้นะคะพยายามปลูกตะไคร้ไว้ข้างหน้าดินเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันสไลด์เราต้องพยายามหาพวกพืช พวกเนี้ยมาเกาะหน้าดินเราไว้เนี่ยมันก็จะพังลงไปแต่ว่า มันก็ไม่เท่าไหร่ค่ะอย่างน้อยก็ยังมีที่เดินเนาะสเต็ปเดินไปเดินลงไป ล้างมือล้างอะไรนี่ข้างล่าง ฝนตกน้ำก็ไหลไปหมดเลย ทีนี้ที่นี่มันเป็นลักษณะของแปลงเกษตรนะคะส่วนใหญ่เขาก็ใช้ยาฆ่าแมลงกันเยอะเนี่ย ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงน้ำก็จะไหลลงไปแต่ปลาตายตัวเดียวนะคะเราก็ต้องดูว่า อันเนี้ย บางทีคนที่เขาเลี้ยงปลาหรืออะไรหรือสัตว์น้ำที่มีที่บ้านเนี่ยเลี้ยงบ่อธรรมชาติแบบเนี้ยเราต้องระวังการ <coughs> ฝนตกแล้วก็ น้ำเนี่ย จะเอาหน้าดินไป หน้าดินก็จะเป็นพวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง ไหลลงมานี่สัตว์น้ำก็จะตายแต่ของน้ำอ้อยเนี่ยปลอดภัยดี ช่วงต้นฝนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยค่ะต้องระวังให้มากเลยคนที่เขาเลี้ยง ปลาคาร์ปปลาอะไรที่เป็นบ่อธรรมชาติอะค่ะน้ำอ้อยแนะว่าต้องใช้ ตัว ของน้ำอ้อยเนี่ยค่ะในการที่จะ เซฟนะคะเพราะว่าเราเจอหลายเคสเลยที่แล้วมานี่เราแก้ปัญหาในเรื่องของ คนที่เลี้ยงปลาสวยงามนะคะหรือว่า เป็นปลาที่เป็นกระชังอะไรเงี้ยเลี้ยงในบ่อธรรมชาติอ่ะก็จะเจอสาเหตุปลาเนี่ย ลอยขึ้นมาตายเต็มเลยบางทีเราลืมนึกถึงว่า ในการที่จะ เจอปัญหา กับการที่ฝนตกแล้วก็น้ำเนี่ยมันไหลจากหน้าดินนะคะชะหน้าดิน ชะที่แบบว่าอยู่ในระดับที่สารเคมีหรือว่าอะไรที่มันตกค้างอยู่ในดินเนี่ยมันไหลลงไปนะคะพอมันไหลลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดระบบน้ำเนี่ย มันได้รับสารพิษที่ลงไปแล้วก็สัตว์น้ำได้รับผลกระทบเนี่ยมันตายแน่นอนนะคะแล้วก็ แต่ของเราเนี่ยมันไม่เป็นไรนะคะที่เมื่อกี้ตายเนี่ยอาจจะ สาเหตุอะไรเราก็ไม่รู้แหละมันก็ตายเพราะมันเล็กอยู่เนาะ แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า พนังที่น้ำอ้อยใส่ไปเนี่ยระดับความชันเนี่ยเป็นมันวาวขึ้นมาเลยนะคะ มันวาวนะเดี๋ยวดู นี่ระดับความชันที่ดิ่ง ไต่ <laughs> นี่คือน้ำอ้อยหกล้มเลยท่านผู้ชม เดินไม่ดู หน้าพังดินพังลงไป ไม่เหลือละท่านผู้ชม ดูเอาหัวเข่า โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตก เดินขอบเพราะว่าเนี่ยไม่ ดูระดับความชันมันนะคะเรียบร้อยเลย ของหัวเข่าท่านผู้ชมค่ะนี่ นี่แหละถ้าไม่ใช่นะว่าก็คือไม่ใช่ความซุ่มซ่ามดีนะที่แบบว่าไม่ตกลงไปนี่อันนี้ก็คือจะบอกว่าระดับความชันเนี่ยคือดิ่งอย่างนี้เลย นะคะเพราะว่าเนื้อที่มันจำกัดดิ่งลงไปอย่างนี้ ลื่นเลยนะคะไม่ใช่ถ้าไม่ตกนี่ไม่ใช่ยี่ห้อเราใช่ไหม เนี่ยจะเห็นได้ว่า ปลาก็นึกว่าเอาอาหารมาให้นี่ ปลาดุกนะคะเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยปลาดุกเพิ่งจะอาทิตย์กว่า ตอนปล่อยลงไปนี่แค่ปลายนิ้วก้อยแต่ตอนนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะคะเพราะว่า เขาน่าจะได้ ระบบนิเวศที่ดีนั่นแหละ เกือบไปแล้วท่านผู้ชมขอโทษค่ะกล้อง เกือบตกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยน้ำนี่แนวดิ่งนะคะนี่ มันนิ่มอยู่เลยท่านผู้ชมถ้าใครมาดูนี่ก็ต้องระวังนะคะเนี่ย ทรงตัวยังไง ขอโทษท่านผู้ชมดูกล้องตก หกก็ล้มลงไปเลยเมื่อกี้นี่นอนเชียว อันนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะชันไงแต่ว่าถ้าถามว่า มันดิ่งยังไงมันก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็สไลด์ลงไปบ้างถ้าเราไปเหยียบนะมันนิ่มไง เพราะดินเนี่ยมันเป็นดินอย่างเงี้ย ดินภูเขาไฟบวกกับดินร่วนดำ นะคะ เก็บยากนะเนี่ยปกตินี่เก็บน้ำไม่อยู่หรอก ใครเห็นก็เก็บน้ำไม่อยู่ ผู้ชมค่ะ เดินกันนี่ต้องระวังนะนี่ ก็พนังที่น้ำอ้อยทำอยู่เนี่ย ดูพนังนี่ก่อนนะคะ มันก็จะมันวาวเดินอยู่ใกล้ๆเนี่ยตามองแต่ดูมองกล้องที่เราซูม นะคะเดี๋ยวก็จะตกลงไปอีก เนี่ยค่ะ มาดูตรงนี้ขอบตรงนี้นะคะ เนี่ย มันจะมันวาวเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนะ ก็คือที่เราใส่ลงไปแล้วมันสไลด์ลงไปนั่นนะคะฮิวมัสที่เราใส่ลงไปแล้วตีคุกเราสไลด์ลงไป ก็จะเป็นฟิล์มเลยท่านผู้ชม เราเดินลงไปตรงนู้นหน่อยไหม มันคงจะไม่ลื่นหรอกเนาะ เพราะอันนั้นก็คือ slope น่าจะประมาณ 90 องศา 45 องศาค่ะไม่เท่าเมื่อกี้เนาะ ลื่นลงไปเนี่ยไอ้บูทสีชมพูเนี่ยแหละค่ะคู่ที่บ้านนี่แหละ เนี่ยดูนะคะน้ำอ้อยเดินชันไปอย่างเงี้ย มันก็จะ เนี่ยมันจะยึดหน้ามันไว้อย่างนั้นนะคะ นี่เป็นฟิล์มนะ ขวัญเอ้ยขวัญมา <laughs> ลื่นนี่นะคะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพาดูพนังนะคะ คนที่เขามีปัญหาเนาะเผื่อว่าบางคนที่เขาอยากขุดสระแล้วก็เลี้ยง ปลาธรรมชาติเนี่ยจะทำยังไง เจอปัญหาอะไรบ้างก็อย่างนี้แหละ น้ำมันเก็บได้ระดับหนึ่งค่ะ แต่เป้าหมายของเราคือเราต้องการให้มันเต็มสระท่านผู้ชม เต็มสระไม่เต็ม เดี๋ยวว่าจะเอามาลองนะคะใครที่เข้ามารับชมน้ำอ้อยใหม่อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะคะ ขุดสระเก็บน้ำไม่อยู่เนาะเนี่ย เห็นไหมคะไม่ต้องยืนระวังนะเดี๋ยวก็โผล่ลงไป อันนี้ระดับความลึกของน้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณ ครึ่ง ประมาณระดับคอแล้วล่ะนี่เห็นไหมปลา ตัวเล็กๆนะคะ น้ำก็ใสมากก็จะเห็นตัวปลาเลยนะคะปลาก็จะว่ายน้ำเล่นเนี่ย น้ำใสกิ๊กเลยนั่นน่าจะเป็นปลาอะไรของเขาก็ไม่รู้พี่ชาย เอาสัก7ชนิดเลยนะคะปลา อะไรก็ไม่รู้ลายเสือๆก็น่ารักนะคะแล้วส่วนใหญ่เขาก็ เลี้ยงเพื่อความสวยงามบ้างอะไรบ้างนะคะเขาก็จะแบบ ว่ายน้ำเห็นไหมน้ำใสมากท่านผู้ชมอันนี้ขนาดฝนตกนะน้ำกลายเป็นสีส้มเลยตอนนั้นที่มานี่เห็นตัวปลาหมดเลยนะคะน้ำใสมากนะ ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาเจอแล้วนี่เหมือนเขาหาอาหารข้างบนผิวดินแต่ว่า น้องเขาบอกว่าปลาเล็กๆไม่ได้กินอาหารดีเพราะว่า อาหารมันเม็ดใหญ่ไป แต่ว่าบางทีเขาไม่ได้กินเขาจะกินหน้าดินนะคะ กินหน้าดินของเราน้ำก็จะใส เนี่ยดูพนังนะคะท่านผู้ชมพนังของเรา ที่เราเก็บ เนี่ยดินมันเป็นดินอย่างเงี้ย ดินดำร่วน คนก็จะมองว่าเอ๊ะมันจะเก็บน้ำยังไงอะเราต้องการให้มันเต็มสระ ก็ น่าจะเป็น EP ต่อไปที่น้ำอ้อยจะต้องทำการบ้านให้ยากขึ้นนะคะ ว่าตอนนี้เราได้น้ำมาประมาณค่อนสระละ3ใน ให้ดูก็ประมาณ3ใน4ไหม 2.5 อ่ะ เหลือไว้หน่อย 2.5 2.5 แต่เราต้องการให้มันขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะต้องเป็น3ใน4เนาะเป้าหมายเราลอง3ใน4แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราได้ละถ้าตีก็ประมาณ50ไม่ถึงดีเนี่ย50ไม่ถึงหรอก ให้คะแนนตัวเองเยอะไปไหม <laughs> เพราะว่าตอนนั้นนี่น้ำนี่ลูกหมีไปนี่ก็ ประมาณเกินหัวเข่าใช่ไหมคะประมาณเกินหัวเข่ากับเอวแต่ตอนนี้น่าประมาณคอแล้วล่ะ นี่ก็คือสเต็ปต่อไปคือเราต้องการให้มันขึ้นมาจนเต็ม ตอนนี้มันเหลือกันบ้านอีกนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะเอาโน่นที่น้ำอ้อยล้ม <laughs> เมื่อกี้นะชันขนาดนั้น ดีไม่ตกลงไปตรงนั้นจะเป็นแบบว่าบ่อลึกนิดนึงนะคะ ตรงนั้นนะลึกเลยนะที่สไลด์ลงเมื่อกี้ตกลงไปลื่น ก็ เราต้องการให้น้ำเต็มสระนั่นเอง ถ้าใครมาติดตามน้ำอ้อยใหม่ก็อย่าลืมนะคะ แล้วก็นั่นจะเอาอีกแล้ว นะคะ ก็เป็นคลิปที่ เราขุดสระของเราเองนะคะเราจะลองเก็บน้ำแล้วเก็บน้ำยังไงให้อยู่ก็ต้องมาติดตามของน้ำอ้อยดูนะคะ EP ต่อไปนะคะ ขุดสระเก็บน้ำไม่อยู่นะ นี่เป็นดินภูเขาไฟผสมดินร่วน ปนดินร่วนดำนั่นแหละร่วนซุยนะ นี่มันปัญหาคือมัน ไม่เก็บน้ำไม่อยู่นั่นแหละ มันไม่อุ้มน้ำนั่นแหละ มันระบายน้ำได้ดีอ่ะที่จริงก็คือคนที่เขาจะปลูกนี่ถ้าปลูกทุเรียนปลูกอะไรเนี่ยน่าจะยอดเยี่ยมทีเดียว แต่ถ้าเกิดลงไปถึงไปเจอดินดานนี่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าระดับนี้ ถ้าต้นทุเรียนเขารับได้เขาก็โอเคอยู่ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยบางที มันจะไปเจอปีที่2ปีที่3นี่ทุเรียนอาจจะตายได้ ถ้าทุเรียนไม่สามารถระบายได้เพราะว่าแมคโครขูดเอานี่ขูดไม่ลงเลยนะคะ เพราะนั้นในระดับดินพวกนี้ถ้าทุเรียนลงไปแตะแล้วเขา หากินอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ชะงักแล้วแล้วทีนี้เขาก็จะเจอแบบบางคนก็เอ๊ะทุเรียนทำไมตายอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เนาะเพราะว่ามันไปเจอดินดานข้างล่างรากมันไปไม่ได้ แล้วก็น้ำมันขัง แต่อันเนี้ยที่เราทำให้มันขังได้เพราะ1เจอตาน้ำและ2ก็คือเราไม่ เอา Mr. Humus ของเราใส่ด้วย มันก็เก็บน้ำอยู่ในระดับเนี้ยท่านผู้ชมพอใจไหมอะ ถ้าใครที่ติดตามน้ำอ้อยนะอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ แล้วก็ ดูว่ามันเก็บน้ำในระดับนี้พอใจไหมยังไม่พอใจที่จริงแล้วเราอยากต้องการให้มันเต็มสระเนาะ แล้วก็มาดูอีกทีแล้งไง หรือชื่อฝนทิ้งช่วงว่ามันจะไปยังไง ตอนนี้เราไม่มีการเติมน้ำแล้วนะคะ ก็ได้น้ำรับน้ำจาก น้ำฝนเลย เพราะว่ามันมาแบบโอ้โหไหลลงมานี่แบบเป็นจุด ที่รับน้ำเลยตรงนี้ น้ำก็ลงซะเต็ม stream เลย นะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงน้ำอ้อยก็จะมาให้ดูอีก อันนี้ก็ให้ดูแบบ อย่างละเอียดเลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครสนใจก็ 0956878444 นะคะ น้ำอ้อยจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ ในโปรไฟล์นะคะ หรือว่าในลิงก์ด้านล่าง 0956878444 หรือ 564 4999 นะคะ 082 564 4999 นะคะ เนี่ยน้ำอ้อยก็ขุดแนวดิ่งเลยดูที 082 564 นะคะ 4999 ข้างหลังเป็น 999 ก็จะเป็นเบอร์ ID Line ด้วยค่ะ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปมาให้น้ำอ้อยดูได้แล้วมาปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็โทรหาน้ำอ้อยได้เลยโดยตรงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็ถ้าไม่ได้รับก็ต้องขอโทษ ถ้านี้ก็จะโทรกลับไปเองนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ วันนี้กราบลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ